รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 28 เมษายน ถึง 9 พฤษภาคม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จัดโครงการพัฒนาความรู้และทักษะทางเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเพิ่มความรู้และพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ให้แก่บุคลากรของอบจ.สตูล และประชาชนในจังหวัดสตูล จำนวน 3 หลักสูตร 4 รุ่น รวม 200 คน ได้แก่ หลักสูตรการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ Generative AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน หลักสูตรเพิ่มศักยภาพกราฟิก การนำเสนองาน และการประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยโปรแกรม Canva และหลักสูตร เทคนิคการสร้างเอกสารแบบมืออาชีพ ด้วย Microsoft Office Word และ Excel ณ สตารินรีสอร์ท อำเภอเมืองสตูล 1 พฤษภาคม นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล เข้ารับเกียรติบัตรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เข้าร่วมการตรวจประเมินการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ประจำปี 2567 จากนายสักกะกบิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ณ ห้องประชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสตูล 1-5 พฤษภาคม กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จัดโครงการอบรมการเรียนการสอนอัลกุรอาน รุ่นที่ 2 ให้กับเด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไป จำนวน 50 คน ณ ห้องประชุมชมรมอิหม่ามอำเภอละงู เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนอัลกุรอาน และสามารถถ่ายทอดได้อย่างถูกต้องตามหลักที่ได้บัญญัติไว้ 3-8 พฤษภาคม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เด็กและเยาวชนมุสลิมจังหวัดสตูล ศูนย์คลองช้าง ให้กับเด็กและเยาวชนมุสลิม ในจังหวัดสตูลจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 100 คน ณ ศูนย์อบรมคุณธรรมจริยธรรมเด็กและเยาวชนมุสลิมจังหวัดสตูล ศูนย์คลองช้าง ตำบลฉลุง อำเภอเมืองสตูล เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีจิตสำนึกที่ดี ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตามหลักศาสนา และมีแนวทางการดำเนินชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข 6-8 พฤษภาคม อบจ.สตูล จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในจังหวัดสตูล ภายใต้โครงการขับเคลื่อนอนาคตสตูลด้านการศึกษา ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ในจังหวัดสตูลจำนวน 3 รุ่น เพื่อพัฒนากระบวนการและยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสตูล 7-9 พฤษภาคม อบจ.สตูล ร่วมกับสมาพันธ์อบจ.ภาคใต้ และสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทย จัดโครงการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร อบจ.ภาคใต้จำนวน 1,000 คน และจัดการประชุมสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคสตูล ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดบริการสาธารณะต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มพูนความรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างอบจ.ด้วยกัน 9-14 พฤษภาคม อบจ.สตูล ร่วมกับอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ลงพื้นที่สำรวจทุ่นจอดเรือ และทุ่นแนวเขตอนุรักษ์ปะการัง ทุ่นไข่ปลา ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตา พร้อมทั้งสำรวจข้อมูลพื้นที่ที่จะดำเนินการติดตั้งทุ่นเพิ่มเติม ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ต่อไป 11 พฤษภาคม นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล เข้าร่วมพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้แก่จังหวัดสตูล เนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ วัดควนกาหลง อำเภอควนกาหลง 13-23 พฤษภาคม กองช่างอบจ.สตูล ทำการปรับปรุงซ่อมแซมถนน ปรับแต่งไหล่ทาง และตัดหญ้าสองข้างทางถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบจ.สตูล จำนวน 4 สายทาง เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกและปลอดภัย 14 พฤษภาคม อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรม Kick Off การมอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพารา ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก สร้างความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรม ให้แก่เกษตรกรในจังหวัดสตูล ได้แก่โฉนดต้นไม้จำนวน 20 ฉบับ และโฉนดต้นยางพาราจำนวน 200 ฉบับ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล 15-16 พฤษภาคม อบจ.สตูล ร่วมต้อนรับผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและคณะ ในโอกาสมาตรวจราชการ ณ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี นิคมพัฒนา อำเภอมะนัง และบ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง เพื่อขับเคลื่อนและติดตามภารกิจที่สำคัญตามประเด็นนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 19-23 พฤษภาคม คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาอบจ.สตูล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ เพื่อติดตามโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 และปีที่ผ่านมา ด้านพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและยั่งยืน ในทุกอำเภอในจังหวัดสตูล ได้แก่ โครงการขุดบ่อน้ำตื้น โครงการก่อสร้างสะพานคสล โครงการก่อสร้างคูระบายน้ำ โครงการปรับปรุงท่อประปา และโครงการปรับปรุงถนนในสายทางอบจ.สตูล 19 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน อบจ.สตูล ร่วมกับวิทยาลัยชุมชนสตูล จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรมัคคุเทศก์เฉพาะภูมิภาค ภาคใต้รุ่นที่ 4 จังหวัดสตูล ให้กับประชาชนในจังหวัดสตูลที่สนใจ จำนวน 40 คน ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนสตูล และออกภาคสนามทัศนศึกษานอกสถานที่ ตามเส้นทางที่กรมการท่องเที่ยวกำหนด 20-28 พฤษภาคม อบจ.สตูล จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้นำด้านสุขภาพ ให้กับแกนนำด้านสุขภาพในชุมชน อำเภอทุ่งหว้า อำเภอมะนัง อำเภอท่าแพ อำเภอควนกาหลง และอำเภอเมืองสตูล เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค 21 พฤษภาคม อบจ.สตูล จัดกิจกรรมการเตรียมอาหารว่างและเครื่องดื่มสำหรับงานประชุม อบรม อย่างมืออาชีพ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอาชีพ ให้กับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปที่สนใจในจังหวัดสตูล จำนวน 40 คน ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้น 4 เพื่อเสริมสร้างความรู้ในการบริการและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการท้องถิ่น เข้าถึงตลาดของหน่วยงานราชการ สร้างอาชีพ และสร้างรายได้เสริม 21 พฤษภาคม อบจ.สตูล จัดโครงการอบจ.พบประชาชนครั้งที่ 6 ณ โรงเรียนบ้านวังสายทอง ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู โดยนำหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกพบปะเยี่ยมเยือนให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน การแสดงบนเวที และจัดประชุมประชาคมเพื่อรับทราบปัญหาความต้องการจากประชาชน 23 พฤษภาคม อบจ.สตูล ร่วมกับพุทธสมาคมจังหวัดสตูล จัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา ให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชน จำนวน 300 คน ณ วัชนาธิปัตเฉลิม พระอารามหลวง ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล เพื่อส่งเสริมให้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา 27 พฤษภาคม อบจ.สตูล จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ แหนมปีกไก่แปรรูปครบวงจร สร้างแบรนด์ขายออนไลน์ด้วยนวัตกรรม AI และ Canva ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพเกษตร ให้กับเกษตรกร และประชาชนทั่วไปที่สนใจในจังหวัดสตูล จำนวน 60 คน ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้น 4 เพื่อเสริมสร้างทักษะการแปรรูปอาหารในระดับครัวเรือน ให้เป็นสินค้ามีมูลค่าเพิ่ม และทักษะด้านการตลาดออนไลน์ 31 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน อบจ.สตูล ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานสตูลฮาลาลสตรีท 2025 ครั้งที่ 6 ณ ลานกิจกรรมพิพิธภัณฑ์คฤหาสน์กูเดน อำเภอเมืองสตูล เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวฮาลาลให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เผยแพร่องค์ความรู้ด้านฮาลาล และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสตูล ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.สตูลทุกท่าน